สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ
ว้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ Oh my god
你好
โอ้โหแค่นี้เหรอมาเตรียมหรือเตรียมมาแค่นี้ห่าวเลย
ซ้อมมาแค่นี้
อ่า
เมื่อกี้แอบได้ยินซ้อมกันสองคน你叫什么名字
ฮะ 你叫什么名字ครับผม
我叫แล้วตาม
我叫เติ้งครับอันไหนซิไหนซิไหนซิ
你叫我叫
我叫修义。
เขามีชื่อจีนเขามีชื่อจีนใช
อ๋อมีชื่อจีนใช่ไหม่คะ
对。
โอ้ตุยตุยตุย
对对对
สุดยอดสุดยอดสุดยอด วันนี้เราวันนี้เรามาในลุคอะไรคะเนี่ยอธิบายให้แฟนคลับนิดนึงค่ะ
เป็นวันนี้มาเป็นอ่ารูปไลเลอร์พัฒนะครับ
Why?
ไม่เห็นช่วงนี้พี่บี้เขาในเอ็กขึ้นเด้งขึ้นเยอะเลย ครับผมมาในลุคแบบว่าลุคไงครับน้องเฟิร์ส
เป็นลุกนั่ง 80 ทีปฏิบัติไป
ฮะ
ไม่ไม่ใช่
เอาดีๆก็เป็นลุคแบบว่าตรุษจีน
อ่
อ่
ครับ
า
า มีคนบอกว่าเป็นขุนนาง
อะไรฮะ
เป็นขุนนางใช่ไหมคะ
อ่า
เป็นเทพ ผมเป็นเทพ
อ๋อเป็น โอเค มีอะไรต่อไหมคะเดี๋ยวรอฟัง
ไม่ไม่มีค่ะ
ไม่มีอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทักทาย FC กันก่อนนะคะเขามารอนานมาก ทักทายหน่อยค่ะ
โอ้ยสวัสดีทุกคนนะฮะสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีชั้นหนึ่งนะฮะสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยฝั่งซ้ายฝั่งขวา
สวัสดีครับ
เรามีตรงนี้ด้วยนะคะ
สวัสดีชั้นสองด้วยนะฮะสวัสดีฮะ
ข้างบนด้วย
สวัสดี
ชั้นสามด้วย
ค่ะ
ครับผ
นะฮะเอาชั้นสี่ด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยฮะสวัสดีพี่ๆทุกด้อมเลยนะครับสวัสดีครับ
ม
ค่ะ
ทุกคนเหมือนตั้งใจมากตอนนี้ทุกคน
เขาตั้งใจ เขาตั้งใจมากเราก็มารอคุณทั้งสองคนเลยนะคะ แล้วก็อยากจะมาร่วมเฉลิมฉลองตรุษจีนกันที่นี่ที่เดอะมอลล์นะคะเมื่อสักครู่นี้เราเห็นการแสดงแล้ว
ครับ ฮะ
ยิ่งใหญ่อลังการ
ยิ่งใหญ่มาก
มากๆ
มากครับ
ที่สุด อยากจะถามว่าเตรียมตัวกันมานานไหมคะ
อ่าเตรียมตัวมานานไหม ถ้าสำหรับโชว์เมื่อกี้คือเมื่อคืนฮะ
เก่งมากเห็นไหม
เมื่อคืนแอบมาซ้อมอยู่แอบมาซ้อมอยู่
ครับผม เมื่อคืนเมื่อคืนแบบเมื่อคืนมาก็มา blocking มามาซ้อมที่นี่เลยครับ
อ่าใช่
ค่ะ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างเราได้มาเจอแฟนๆค่ะ FC ที่นี่ค่ะในช่วงเทศกาลตรุษจีนปีนี้ค่ะ
โอ้ยดีใจมากครับก็แบบ
ดีใจมากเหมือนกัน
เออ ครับก็เป็นตรุษจีนปีแรกไหมที่เราแบบได้ได้เจอทุกคน ปีที่แล้วเรา น่าจะใช่นะฮะคิดว่าครับผมก็ดีใจมากๆที่แบบทุกคนมาหากันเยอะขนาดนี้ครับผม
ค่ะ
ใช่ครับผม ก็ดีใจเหมือนกันครับผม ก็ยินดีที่ได้เจอนะครับผมชาวบางแค
อุ้ยถ้าบางแคอย่างนี้ร้องเพลงเกี่ยวกับบางแคได้ไหม
โอ้โห
ได้ไหม
อันนี้เด้งมาเลยนะ
ยังไงสิยังไง
เธออยู่บางแค เธอช่วยแม่ขายข้าวมันไก่
โอ้ลูกคอเยอะซะด้วย
อ่ะต่อต่อต่อ
เอาแค่นี้เพราะว่าเราอยู่แค่บางแค
แค่นี้แค่นี้ถ้าอยู่แค่บางแคเดี๋ยวไปย้ายจังหวัดค่อยต่อ
อ่าเราอยู่แค่บางแค
อ่าเอาแค่บางแคเพราะวันนี้เราอยู่กันที่เดอะมอลล์นะคะบางแค
ครับ
ฮะ
อ่าถามกันนิดนึงค่ะในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้ทั้งสองท่านค่ะมี plan อะไรกับครอบครัวไหมคะและอยากจะ spend time อะไรกันบ้างคะ
อ่ามี plan ไหมก็ถ้าเป็นผมก็กลับไปไหว้กลับไปเจอครอบครัวครับผมแล้วก็น่าจะเป็นวันวันเที่ยวก็ออกไปเที่ยวกับครอบครัวครับผมออกมาหาอะไรทานใช่ครับผม
ค่ะ
อ๋อผมก็อยู่กับครอบครัวเหมือนกันครับ ตอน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 นี้แม่ก็ลงมาหาจากเชียงใหม่ครับผม
อ๋อเป็นคนอ๋อเป็นหนุ่มเหนือเจียงใหม่นะคะที่สุด
อ๋อกรุงกรุงเทพครับคนกรุงเทพ
โอ้เป็นคนเหนือแล้วฮะ
เป็นคนเจียงใหม่เป็นคนกู้ตี้เจ้า
อ๋ออาจจะพูดเหนือได้ไม่ใช่เหรอ
นี่ ปู่ประจ้าง
อ๋อครับผม
จริงเหรอโอ้บะจ้างว่าไปเรื่อย
จริงครับ ปู่จ้างฮะ
อู้บะจ้างค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็ก็มาร่วมใช้เวลาด้วยกันใช่
ใช่ใช่ใช่
ครับผม
ไหมคะที่นี่ค่ะทิ้งท้ายสักนิดหนึ่งนะคะวันนี้แฟนๆเข้ามากันตั้งใจมากๆที่จะมาส่งกำลังใจให้กับเอ่อทั้งสองท่านอะนะคะอยากจะฝากอะไรให้กับแฟนๆไหมคะอุ๊ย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 อะไรอ่ะเมื่อกี้
เอาไปพี่เขาขอจุ๊บอะ
อ๋อ
ครับผม
ครับผมก็ตรุษจีนปีนี้ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆร่ำรวยร่ำรวยทุกคนเลยครับผม
ไม่สาธุ
สาธุผมด้วย
ครับผมก็ขอให้ทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมา แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ
อุ้ยน่ารักเนาะน่ารักมากๆค่ะอ่ะอีกนิดนึงให้ฝากผลงานกันสักหน่อยค่ะ
ครับผมก็อ่าปีนี้นะครับก็จะมีเขมจิรา Special EP นะครับก็อีกไม่นานก็เราก็จะใกล้ได้เลิกบางอย่างครับผมแล้วก็ แล้วก็ปีนี้เรามีซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งก็ขอฝากทุกคนด้วยครับกับเมื่อผมอยากเป็นยูทูบเบอร์แข่งกับแฟนเก่าครับผม
ครับผม ก็ซีรีส์ไปแล้วก็ขอฝากแบบว่าทุกๆผลงานเลยที่กำลังจะออกมาแต่ยังบอกไม่ได้ ครับผมฝากติดตามด้วยครับ
แต่เราสัญญานะว่าเราจะ support เขาตลอดถูกไหมอ่ารักเขาไหมคะรักเขาไหมคะที่สุดเลยไหม พูดคำว่ารักดัง ๆ ให้กับทั้งสองท่านด้วยค่ะ รักมาก ๆ พูดเลยค่ะ
เชียร์ฮะ
谢谢น่ารักมาก
ครับผม
แต่ความน่ารักของทั้งสองท่านนะคะ ยังไม่หยุดอยู่เท่านี้ เพราะว่าเตรียมเพลงมามอบให้กับแฟน ๆ ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ครับผม
มีครับมีมี
อ่าพร้อมไหมคะ ขอเสียงดัง ๆ เลยค่ะ ให้กับทั้งสองท่านได้มาขับร้องบทเพลงให้ทุกท่านได้ฟังกันนะคะ ขอเสียงหน่อยค่ะ
ครับผมก็